เออน้องจ๊ะ พอดีพี่เพิ่งย้ายบ้านมาใหม่อะจ้ะข้าวของยังไม่เข้าที่เข้าทางเลยอะเลยอยากจะขอยืมไม้กวาดกับที่โกยผงหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมหยิบให้นะ นี่ครับพี่
ขอบใจนะจ๊ะเดี๋ยวพี่รีบเอามาคืนนะ
ครับผม
เออน้องจ๊ะพี่จะขอยืมไม้กวาดหน่อยอะจ้า
อ๋อครับได้ครับพี่อยู่ตรงหน้าบ้านนั่นแหละครับ
งั้นพี่หยิบไปเลยนะขอบใจจ้า
ครับครับ อืม ไม้กวาดหายไปไหนวะ อ๋อ พี่ครับพี่ครับ พี่ครับ
ว่าไงจ๊ะมีอะไรป่ะจ๊ะ
ไม้กวาดกับที่โกยผงผมอะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่หยิบให้
อ่ะครับผม
นี่จ้ะขอโทษทีนะพอดีทำนู่นทำนี่เพลินว่าจะเอาไปคืนก็เลยลืมเลย
อ่ะไม่เป็นไรครับพี่
เออขอบใจนะจ๊ะ เออน้องจ๊ะพี่ขอยืมไม้กวาดหน่อยสิจ๊ะ
อ๋อได้ครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปหยิบเอง
ครับครับ
<laughs> ขอบใจนะ
ครับครับ
เออน้องจ๊ะ
ครับ
พี่ขอยืมไม้กวาดหน่อยนะ
อ๋อที่เดิมเหรอครับพี่หยิบมาเลย
ขอบใจจ้า อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 <laughs> พี่ขอยืมอีกสักรอบนะจ๊ะเนี่ยว่าจะซื้อตั้งหลายทีแล้วลืมทุกทีเลยเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไรแบบขี้หลงขี้ลืมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่ผมซื้อมาใหม่แล้ว อันนั้นอะเอาไปเถอะผมให้ เห็นพี่เดินไปเดินมาหลายรอบอะจะเป็นเดือนแล้วเนี่ย ผมเป็นห่วงกลัวพี่จะเมื่อย เกรงใจด้วยแหละ
เกรงใจด้วยแหละ